ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คูสู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่พาน้องมากินบ้านๆครับก้อยไข่มดแดงกับก้อยกุ้งพี่น้องอีสานบ้านเฮาครับแซ่บๆตรงกันเบิ่ง มีแต่ไข่ตรงๆพี่น้อง ไข่มดแดงนี่รอบที่สองเนาะเอามากิน
แหม่แล้วก็ก้อยกุ้ง
เอาพี่น้องท่านใดสนใจครับ ทักทายกันเข้ามาไข่มดแดงตรงๆ <laughs> เอาแซ่บๆเลยเบ้อ มื้อนี้พาระเบ้อมากินอยู่คอกงัวมื้อนี้
ของงัว
มาเบิ่งงัว
ของงัวเนี่ย
ลองก้อยกุ้งก่อน
กันลองอันนี้
แซ่บๆครับ
อืมแซ่บ
มีทำมะเขือหน่อยมีทำมะเขือไง อืม มะเขือลาย อืมอ่อนอยู่
นี่เลย
ไอ้เอ้ย ไข่ก้อยไข่มดแดงอะ
นี่ไง
ใช่ปะ
แซ่บ
อืมคดเอาคดเอา อืม
นี่
ยุบเลย แกมผักสลัด อืม
งัว
มีทั้งน้อยๆมีทั้งใหญ่
งัวงัวขนาดกะขนาดน้อยขนาดกลางขนาดใหญ่ไปเบิดเลย อย่างสัตว์ต่างๆก็คือ
กินนี่กิน <laughs> อืม นกก็มีไง อืม เห็ดแปรๆ
อือ
เออไหนคำยัง ก้อยกุ้งได้บอกกินบ่
นี่ก็มามัก นี่
อืม
ไป แล้วพดไป
นั่นไง เบอร์ละหมัก ไข่มดแดง สดรสในบวงเห็นปะ อืมตักเอาเต็มบวงเลยครับเนี่ย อืม
อืม เสียงหลังโป๊ะ
แซ่บลานโลก
หืม ลองก้อยกุ้งนะ คลิปนั้นคลิปนั้นบ่ได้ลงลองก้อยกุ้งเลย เป็นยังไงไปดำแซ่บบ่ก้อยกุ้ง
แซ่บเนาะ สูตรฝีมือพ่อดำ แซ่บอยู่แล้ว อาหารชั้นสูงเหมือนว่า
อืมเอาให้สั่งสูง
ไข่มดแดง
สูงจริง อยู่ต้นต้นไม้
กินยามใดยามใดก็แซ่บ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าผักเสริมครับได้ผักเสริมมาเฮ็ด มาซอยใส่นำ อืมกรอบดีขนาด
หืมกินก้อยกุ้งเลยเผ็ดเลย
หืม
กินก้อยกุ้งเลยเผ็ดเลย
เผ็ดบ่ อืม อืม ใส่ผักเสริม ยุบก้อยกุ้ง เผ็ดหวานอย่างแซ่บอืม อืม แกมบักถั่ว มาแต่โรงเรียนน่ะเบิดนมกล่องหนึ่งน่ะ อืม
เผ็ดเหรอ
สดเอาเนี่ย ก้อยไข่มดแดงสะใจดี
ไม่กินหน่อย
หืม
กินน้ำนะ
นี่หยัง
น้ำ
ระเบิดเผ็ด
กระดกน้ำ
หน้าผามัน อืม
อันนี้กินได้ต่อละ
ยามคืน ยามคืนเย็น ยามเว้นฮ้อน
แมน
เหลือฟดเลยว่ะ ก้อยสดๆครับกุ้งเฮา อืม ผิดตอนบ่เต้นมาเนี่ย มันคำ <laughs> ยำสาวเต้นครับ
กุ้งเต้น
อืม
แต่ว่าบ่เต้น
เออ
กุ้งเต้นแต่ว่าบ่เต้นเฉย
อืม ไข่มดแดงนี่เป็นไข่มดแดงธรรมชาติพี่น้องบ่แม่นไข่เลี้ยง
เขาเลี้ยงมันต้อง มีหมดขึ้นมานำ
เนาะ
คนเด้ บรำ
เดี๋ยว อืมสด
บรำเอากรงนกไปถิ่มนะ
อื้อหือ แซ่บล้านโลกเลยพี่น้อง
อือแซ่บคือกัน
ทางบอนมาบอนบ่มีก็บ่มีเด้อพี่น้องไข่มดแดงคำฝนบ่ตก
ฝนเขาตกเลยเหรอ
คำฝนตก ไข่มดแดงก็ตรง
ตกเลยเหรอ
เอาใส่
อีนั่ง
นี่เหมือน
ตัวไหนอีแม่ คำใส่
อืม ก้อยกุ้งเพื่อพี่น้องแหละ แซ่บๆครับมื้อนี้ บ่ว่าสิเป็นไข่มดแดงบ่ว่าสิเป็นก้อยกุ้งอาหารบ้านๆเฮาเบิดเลย อืมลืมๆอืมมะเขือหมอก
อืม
ฝากพี่น้องซื้อไข่มดแดงนะ โฆษณา
บรำ
อือระเบิด พอดำเบาเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นยังไงระเบิดขาย
ฝากแม่แม่ เอฟ ซี
อืม
ซื้อไข่มดแดง
เออ
ให้กันนะครับ
แม่นอืม มึง
มีแต่ไข่ตรง
มีแต่ไข่ตรงๆครับกาวทอนคือหยังเนี่ย <laughs> ไข่หน่วยใหญ่ๆเลยเอ้าพี่น้องท่านใดสนใจครับว่าสิเป็น ไข่มดแดงว่าสิเป็นคะแนนหน่อไม้ว่าสิเป็น
ๆแดง ไข่ลูกเป็ด
ว่าสิเป็น
น่องงัว
ว่าสิเป็น
น่องควาย
ว่าสิเป็น
เอียงอะ
แคบหมู
หมู
บ่ว่าสิเป็น เห็ดเพาะ
เอ็ดเพาะ
บ่ว่าสิเป็น
หอยเดือเอ้ย
มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับพี่น้องสามารถ ทักทายกันเข้ามา พี่น้องอยากได้หยังครับเป็นอาหารป่าตามฤดูกาลก็มีนอกฤดูกาลก็มี เห็นบ่ ขายดีที่สุดก็คือน้องงัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นมักเพิ่นว่าน้องงัวพอดำมักกะซาใหญ่ๆครับน้องงัว
นั่น
เห็นบ่ เป็นตาพี่น้องที่ซื้อซอยอยู่บ่นี่ ถือเนาะใต้คอมเมนต์มาได้ครับเด้อพี่น้องอยากได้หยังสำหรับมื้อนี้ครับก้อยกุ้งอาหารอีสานบ้านๆบวกกับไข่มดแดง นั่งกินอยู่ ของงัวครับบ่ได้ถ่ายงัวให้เบิ่งเนาะ งัวก็กำลังนอน เอาสำหรับมื้อนี้ครับ
แล้วของเนี่ย
ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันเนาะ เนาะ อืม
สำหรับ
เผ็ดหรือยัง
ฮะ
เท่าเผ็ดหรือยัง
ใช่ละ
เสร็จแล้วเอาสำหรับมื้อนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้ช่องฮักนก ชาแนลครับพอดำบอระเบ้อครับสำหรับมื้อนี้ครับขอพี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำลำรวยๆถูกหวยระเบ้อครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ